โอ้ยโอ้ยเจ้างูเจ้ากัดข้าทำไม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องมินดาทำอะไรอยู่เอ่ย อยู่กับพี่หมีหมีนะคะ โอ้ให้แม่หอบพี่หมีหมีเป็นตุ๊กตาเบบีให้นะคะ ฝากกดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้พี่เชอมีไม่อยู่บ้านค่ะ ไปตลาดกับพ่อ เดี๋ยวเรามาฟังนิทานกับแม่กันโอเคไหมน้องมินดา โอเคค่ะ เดี๋ยวไปฟังนิทานกับเพื่อนๆเลยค่ะ เย้ ไปเลยค่ะ
ค่ะมาถึงนิทานเรื่องแรกของวันนี้นะคะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องชาวนาและนกกระเรียน กาลครั้งหนึ่งณทุ่งนาแห่งหนึ่ง มีนกกระเรียนพากันมาจิกกินเมล็ดข้าวที่เพิ่งออกรวงใหม่ๆของชาวนาจนหมด ไปไปพวกเราทุ่งนาทุ่งนี้เมล็ดข้าวออกรวงสวยมากๆเร็วๆไปหากินกัน ไปเดี๋ยวนี้นะเจ้านกกระเรียนไปไปชิวๆไป เมื่อเป็นเช่นนี้ชาวนาก็รู้สึกโกรธเป็นอย่างมากเขาจึงนำหุ่นไล่กามาตั้งไว้เพื่อไล่เหล่านกกระเรียนไป ข้าต้องทำหุ่นไล่กามาไว้ไล่นกกระเรียนพวกนี้ซะแล้วไม่งั้นข้าวที่ออกรวงของข้าต้องหมดเกลี้ยงนาแน่ๆวันต่อมาเหล่านกกระเรียนก็เห็นหุ่นไล่กาอยู่กลางทุ่งนาแต่ก็ไม่ได้เกรงกลัวอันใดเลยพวกมันก็พากันมาจิกกินเมล็ดข้าวเหมือนเดิม ไปพวกเราไปกินข้าวในนากันต่อนี่เป็นเพียงหุ่นไล่กาเท่านั้น <laughs> ไปไปมากินข้าวข้าอีกแล้วไปพ้นพวกเจ้านกกระเรียนเมื่อชาวนาทำหุ่นไล่กามาไว้ก็ยังไม่ได้ผลชาวนารู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก วันต่อมาชาวนาจึงนำคันธนูออกมาด้วยและทำท่าเหมือนจะยิงใส่พวกเหล่านกกระเรียนเพื่อหวังจะเตือนพวกมันให้หนีไปเสีย ไปไปให้พ้นพวกเหล่านกกระเรียนเห็นไหมว่าข้าน่ะนำคันธนูออกมาจะยิงพวกเจ้าแล้วนะ แต่เหล่านกกระเรียนก็สังเกตว่านี่เป็นเพียงคันธนูเท่านั้นไม่ได้ขึงสายธนูเอาไว้จึงไม่ได้สนใจและกัดจิกกินเมล็ดข้าวต่อไป ชาวนาท่านน่ะไม่ได้ขึงสายธนูเลยนะ <laughs> พวกข้าไม่กลัวหรอกกินต่อไปพวกเรา เมื่อเป็นเช่นนั้นทำให้ชาวนารู้สึกโมโหพลันขึ้นดึงสายธนูและเล็งลูกศรไปที่ฝูงนกกระเรียนทำให้นกกระเรียนตายเป็นจำนวนมาก นกกระเรียนตัวหนึ่งจึงตะโกนบอกฝูงของมันที่เหลือว่า รีบไปกันเถอะรีบไปกันเถอะพวกเราชาวนาไม่ได้เพียงแค่ต้องการขู่แต่เขาต้องการฆ่าพวกเราจริงๆไป หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเหล่านกกระเรียนก็ไม่เคยมาที่นาของชาวนากันอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้หลงระเริงไม่เชื่อในคำเตือนใดๆย่อมประสบกับภัยอันตรายอย่างไม่รู้ตัว ต่อไปเป็นเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องชาวนากับงู กาลครั้งหนึ่งวันหนึ่งในฤดูหนาวชาวนาคนหนึ่งกำลังเดินทางกลับบ้านท่ามกลางหิมะที่โปรยปลาย
เอ้ยหิมะตกหนักจริงๆช่างหนาวเย็นเหลือเกินเฮ้ย
ระหว่างทางเขาก็พบกับงูตัวหนึ่งมันนอนหนาวขดอยู่ใต้ต้นไม้ งูตัวนั้นมันทั้งเย็นและแข็งใกล้จะตาย
โอ้เจ้างูมันนอนขดหนาวนี่น่าสงสารเหลือเกินคงใกล้จะตายแล้วแน่ๆดูหน่อยสิ
ว่าแล้วชาวนาก็อุ้มเจ้างูตัวนั้นขึ้นมาด้วยความสงสาร เขาได้ซุกมันไว้ที่อกแล้วใช้เสื้อของเขาคลุมร่างของมันเอาไว้เพื่อให้มันได้รับความอบอุ่น
ไหนไหนเจ้างู นอนอยู่ในนี่ก่อนนะข้าจะเอาความอบอุ่นจากร่างกายของข้าปกคลุมเจ้าไว้เอง
แต่ทันใดนั้นเองเมื่อมันฟื้นขึ้นมามันก็ฉกชาวนาทันที
โอ้ย โอ้ยเจ้างูเจ้ากัดข้าทำไม ข้าอุตส่าห์ช่วยชีวิตเจ้าไว้แต่เจ้ากลับมาทำร้ายข้า
เมื่อชาวนาพูดจบก็สิ้นใจตายตรงนั้นทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเลวย่อมไม่รู้จักบุญคุณของผู้อื่น เรื่องที่สองก็จบไปแล้วค่ะเด็กๆโถน่าสงสารชาวนายิ่งนักนะคะหวังดีค่ะจะให้ความอบอุ่นกับเจ้างูที่กำลังตัวแข็งใกล้ตายพอเจ้างูฟื้นขึ้นมาจากความอบอุ่นของชาวนามันก็ฉกชาวนาเข้าเลยนะคะโดยที่ไม่สำนึกเลยนะคะว่าชาวนาเนี่ยเป็นผู้ให้ความอบอุ่นกับร่างกายของมันจนมันได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาค่ะต่อไปเป็นนิทานเรื่องที่3ของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องนักเดินทางกับเรือ กาลครั้งหนึ่งมีนักเดินทางกลุ่มหนึ่งมาเที่ยวที่ริมทะเลและได้ตัดสินใจต่อแพเพื่อข้ามไปยังอีกฟากฝั่งหนึ่ง
พวกเราข้าว่าเราไปเที่ยวอีกฝั่งนึงกันดีไหมต่อแพข้ามไป
ข้าก็เห็นดีด้วยนะไปไป งั้นพวกเราขึ้นไปบนภูเขากันไหมตัดไม้แล้วก็มาต่อแพ แต่ทันใดนั้นเองนักเดินทางทั้ง3คนก็สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างลอยอยู่กลางทะเลเขาจึงพูดขึ้นมาว่า
ข้าว่าพวกเราไม่ต้องเสียเวลาไปต่อเรือกันอีกต่อไปแล้วนะดูนั่นสิมีเรือลำหนึ่งกำลังลอยมาทางนี้
ไหนไหนข้ามองไม่เห็น
นั่นไงนั่นไงมองเห็นอยู่ไกลๆมีเรือหนึ่งลำกำลังลอยมา
เมื่อเป็นเช่นนั้นเหล่านักเดินทางจึงตัดสินใจรอคอยเรือลำนั้นด้วยความหวัง พวกเขานั่งรอทั้งวันทั้งคืนจนกระทั่งเพ้อหลับไป พอรุ่งเช้าเหล่านักเดินทางต่างก็พากันไปดูที่ชายหาด โอ้นี่เช้าแล้วหรือนี่ไปไปพวกเราไปดูสิไปดูที่ชายหาดกันว่าเรือมาหรือยัง เมื่อพวกเขาทั้งสามเดินไปถึงชายหาดสิ่งที่เห็นนั้นกลับเป็นเพียงท่อนซุงท่อนหนึ่งเท่านั้นนักเดินทางคนหนึ่งจึงพูดขึ้นมาว่าเป็นไปไม่ได้มันจะกลายเป็นแค่ท่อนซุงท่อนหนึ่งได้อย่างไร แล้วนักเดินทางอีกคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าถ้าพวกเราลงมือต่อเรือกันตั้งแต่เมื่อวานตอนนี้เราคงได้ออกทะเลไปกันแล้วนะไม่น่าเสียเวลารอคอยกันเลยพวกเราสุดท้ายแล้วนักเดินทางทั้งสามคนก็ต้องกลับขึ้นภูเขาไปเพื่อหาไม้มาต่อเรือใช้ในการเดินทาง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเสียเวลารอคอยกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง
น้องมินดานิทานจบลงแล้วสนุกไหมคะ สนุกค่ะ ฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าแม่จะมาอ่านนิทานสนุกๆให้ฟังแบบนี้อีกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะสำหรับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย